สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกแล้วนะคะ ในช่องแม่เนย Food ค่ะ วันนี้นะคะแม่เนยก็จะชวนเพื่อนๆนะคะมาทำวุ้นมะพร้าวน้ำหอมทานกันค่ะ สูตรนี้นะคะทำกินเองง่ายๆค่ะ แล้วก็วุ้นของเราก็ไม่คายน้ำด้วยนะคะ พร้อมแล้วนะคะ เดี๋ยวเราก็จะไปดูวิธีทำกันเลยค่ะ วันนี้นะคะแม่เนยก็จะใช้น้ำมะพร้าวน้ำหอมนะคะ อยู่ที่ 1000 ml หรือว่าประมาณ 1 ลิตรนะคะ ตามด้วยผงวุ้นค่ะ 1 ช้อนโต๊ะค่ะ เสร็จแล้วเราก็จะพักทิ้งไว้นะคะ ประมาณ 10 นาทีค่ะ ให้วุ้นอิ่มน้ำนะคะ เสร็จแล้วเราก็นำวุ้นค่ะมาตั้งเตาต้มให้ผงวุ้นละลายให้หมดค่ะ ใช้ไฟกลางในการต้มนะคะ เดี๋ยวแม่เนยนะคะ ก็จะใส่ใบเตยลงไปค่ะ สัก 3-4 ใบค่ะ เพื่อเพิ่มความหอมให้กับตัววุ้นของเราค่ะ เราก็คนแบบนี้ไปเรื่อยๆนะคะ พอผงวุ้นละลายดีแล้ว เราก็ตักใบเตยออกด้วยค่ะ เสร็จแล้วนะคะ เราก็จะเทสดูค่ะ ถ้าเกิดว่าใช้ช้อนนะคะ จุ่มลงไปที่น้ำวุ้นของเราค่ะ ไม่มีผงวุ้นติดมาก็ใช้ได้ค่ะ แล้วก็ใส่น้ำตาลทราย 200 กรัมค่ะ ตามด้วยเกลือป่นเศษ1/4ช้อนชา คนให้เกลือแล้วก็น้ำตาลทรายละลายนะคะ พอน้ำตาลละลายเสร็จเรียบร้อยแล้ว เราก็จะใส่เนื้อมะพร้าวอ่อนขูดลงไปค่ะ ปริมาณตามชอบ วันนี้นะคะแม่เนยก็ใช้เนื้อมะพร้าวอ่อนทั้งหมด 2 ลูกนะคะ เสร็จแล้วเราก็นำมาเทใส่ถาดค่ะ ถาดที่แม่เนยใช้นะคะอยู่ที่ 7x9 นิ้วค่ะ แล้วก็ผงวุ้นที่แม่เนยใช้นะคะ ก็จะเป็นผงวุ้นตาโทรศัพท์นะคะ เสร็จแล้วนะคะ แล้วก็เกลี่ยมะพร้าวให้ทั่วๆถาดค่ะ จากนั้นเราก็จะพักให้วุ้นเซ็ตตัวนะคะ ประมาณ 2 ชั่วโมงค่ะ เดี๋ยวค่อยกลับมาดูกันอีกทีนะคะ ค่ะ ครบเวลาเสร็จเรียบร้อยแล้ว เราก็ตัดวุ้นเป็นชิ้นสี่เหลี่ยมขนาดตามต้องการเลยค่ะ อันนี้นะคะแม่เนยก็ตัดเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ อันนี้ก็จะเป็นวุ้นมะพร้าวน้ำหอมของเรานะคะ จากนั้นเราก็จะนำไปใส่จานแล้วก็ไปเสิร์ฟกันเลยค่ะ ค่ะ ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ วุ้นมะพร้าวน้ำหอมค่ะ ทำกินเองง่ายๆค่ะ รสชาติหอมหวานเย็นชื่นใจเลยนะคะ เพื่อนๆก็ลองไปทำดูนะคะ ไม่ยากค่ะ ถ้าชอบคลิปนี้นะคะ ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งให้ช่องแม่เนย Food ด้วยนะคะ แล้วกลับมาเจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ